สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SaoMaWa นะครับ วันนี้ได้กลับมาทักทายกันอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับในส่วนของนาฬิกา G-Shock นะครับวันนี้ผมจะพามาทำความสะอาด นาฬิกา G-Shock ที่ผมมีนะครับซึ่งเป็นรุ่น GG หนึ่งพัน นะครับ ที่เคยถ่ายคลิปลงไว้เมื่อ สาม ปีที่แล้วก็ครบรอบ สาม ปีแล้วนะคิดว่าน่าจะใช่ เราจะมาทำความสะอาดกันนะครับแต่ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูกันว่า มีอุปกรณ์อะไรกันบ้างนะครับผม แล้วก็จะมีน้ำยาล้างจานนะครับที่ต้องใช้ในการทำความสะอาดคราบสกปรกต่างๆที่เกิดขึ้น บนตัวเรือนนาฬิกาของเรานะครับแล้วก็ตัวนี้ยาสีฟันจะเป็นอะไรก็ได้นะฮะ ยี่ห้ออะไรก็ได้แบบไหนสูตรไหนได้หมดนะครับผมเพื่อที่จะใช้ทำความสะอาด คราบลึกนะครับ <laughs> ครับผมแล้วก็ แปรงสีฟันเก่านะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับแล้วก็ผ้าไว้เช็ดน้ำนะครับแล้วก็น้ำเปล่านะครับเตรียมไว้เพื่อที่จะทำความสะอาดเดี๋ยวเราพาไปดูเจ้าตัวนาฬิกาของเราก่อน ซึ่งใช้มาแล้วสามปีนะครับก็จะสภาพเก่าหน่อย ดูคราบสกปรกไม่เคยทำความสะอาดส่วนใหญ่ผมมีแต่ล้างน้ำธรรมดานะครับผมก็ไม่ ไม่ได้ค่อยทำความสะอาดเขาบ่อยเท่าไหร่ ดูคราบข้างในนะฮะ เป็นคราบน่าสงสารมากเลยอ่ะซื้อน้องมาแพงเหมือนกันนะ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะถ้าจะไม่ผิด นะครับดูสภาพ ด้านหน้าด้านหลังฝั่งทางนี้นะครับพอดี เอ่อ ผมใส่แล้วทีนี้ผมนั่งทำงานเนาะแล้วมันตรงนี้มันจะโดนแบบกับโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะหายไปตัวอักษรหายไปแล้วส่วนฝั่งนี้ปกตินะครับมัดรีซิส ตัวนี้ก็น่าจะ พิมพ์คำว่าอะไรนะ อ่านไม่ออก จำไม่ได้แล้วว่าอะไรต้องไปดู ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูตรงตัวเรือนชัดๆ ตรง ตรงนี้ก็สกปรกพอสมควรนะครับเพื่อนๆถ้าใครสนใจที่จะทำ สามารถทำไปพร้อมกันได้เลยครับไม่ยากอุปกรณ์แค่แค่นี้นะครับเพื่อนๆอ่ะ เดี๋ยวเตรียมน้ำมาแล้วนะครับ น้ำมาเตรียมมาจุ่มลงไปเลย เพราะว่ามันเป็นรุ่นกันน้ำกันน้ำได้ลึกสองร้อยเมตรนะครับเพื่อเราที่ทำความสะอาด เราก็ถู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  ขออนุญาตเอามาไว้ตรงกลางเนาะ เพื่อนจะได้เห็นชัดๆนะครับว่า นี่ <laughs> ผมก็ปล่อยปละละเลยนาฬิกาเนาะ เหมือนซื้อมาถูกอย่างนี้นะ แต่ก็ไม่ได้แพงมากจนเกินไปเนาะ สามารถซื้อได้ เนี่ยครับ คราบพวกนี้ เห็นไหมดำ ดำมากๆเลยอ่ะ จะออกไหมเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วก็ใส่น้ำยาล้างจานลงไปนะครับ ไม่ต้องเยอะ เนี่ย ใส่ประมาณเท่านี้ ลูบๆไปก่อน ลูบๆ ลูบไปตามสายจะออกไหมนะ ลูบน้ำยาล้างจาน ลูบไปเลยนะครับ เพราะมันก็เหมือนการทำความสะอาดทั่วไปเนี่ยเนาะ ล้างแก้ว ล้างถ้วย ล้างจาน แล้วทีนี้คือนาฬิกาของผมนี่คือคราบตรงเนี้ย คือแบบสกปรกมากๆอ่ะ คือตรงนี้เราทำความสะอาดไม่ได้ คือ ผมก็ เท่าที่ผมทำนะ ผมก็ไม่ อันนี้เนาะ ไม่ได้แบบ ทำความสะอาดแบบจริงจัง ไม่ได้ใส่อาบน้ำนะครับ เพียงแต่ว่ามันเป็นคราบเหงื่อ คราบขี้ไคลตกตะกอนอย่างเงี้ย ตรงพวกเนี้ยนี่คือ เราแบบ ผมก็ <laughs> ขี้เกียจอะเนาะ ใช้ไม้จิ้มฟัน <laughs> มาเขี่ยพวกแบบเศษขี้ไคล เศษหิน เศษอะไรอย่างเงี้ย เศษโคลนอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบมันไปเจอมา เดี๋ยวเรามาทำให้คุณผู้ชมได้ดูเนาะ แปรงสีฟันที่มีนะครับ เราก็อย่างนี้เลย จุ่มน้ำก่อนก็ดีเหมือนกัน ก็ขัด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 ทำความสะอาด เหมือนทำความสะอาดทั่วไปนะครับ ตรงนี้ก็มันจะมองไม่เห็นเลยเนาะ อ่ากลับมานะครับ แล้วก็ ค่อยๆขัดนะครับ
เอาละครับเพื่อนๆก็ ทำไปได้นานพอสมควรนะครับ แล้วผมก็ <laughs> คิดว่าน่าจะสะอาดแล้วแหละลองไป ล้างน้ำออกดูคราบสกปรกออกไปสิ ก็น่าจะโอเคขึ้นแล้วนะครับ จากที่มีคราบเหงื่อคราบขี้ไคล เนาะ น่าจะโอเคขึ้นแล้วนะ แต่ตรงนี้ไม่ให้ออกเลยครับ แต่เราต้องไปหาวิธีว่าจะทำยังไง แต่ฝั่งนี้คือสะอาดนะ ต้องล้างน้ำออกอีกทีนึง แต่ มันดีตรงที่ว่าก็จะใช้ผ้าเช็ดนะครับ เช็ดตัวเรือนก่อนว่าเป็นอย่างไร เนี่ย เร็วขึ้น พวกคราบสกปรกก็หายไปบางส่วนเนาะ ตรงนี้คือมันไม่ออกจริงๆนะครับ คุณผู้ชม อ่า แล้วก็ตรงนี้หน้าปัดก็โอเค แต่ก็ยังมีรอย เพราะผมชอบว่ายน้ำนะ ใส่นาฬิกาว่ายน้ำด้วย พวกขอบตรงนี้ก็คือ คราบ ที่ใครนี่คือหายไปหมดเลยนะครับ แต่ก็ยังมีบางส่วนเนาะที่ยังแบบ ยังน่าจะออกไม่หมดนะครับ เราต้องทำความความสะอาด เซตใหญ่เลย แต่คราบตรงแบบพวกเกาะตรงนี้คือหายหมดเลยนะ หายหมดเลยนะครับ แค่น้ำยาล้างจานนะครับเพื่อนๆ ครับผมเดี๋ยวเราจะลองใช้ยาสีฟันเนาะ เพื่อคราบพวกนี้มันจะออกไป บีบลงไปแล้วนะครับ มองไม่เห็นกล้องอยู่ตรงไหน อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วแต่เลยอยากบรรเลงตรงไหนก็สามารถทำได้เลย ผมก็มองไม่เห็นเนาะลืมไปว่าตัวเอง <laughs> ดู ดูอะไรนะดูของดีดูดีดูของหนึ่งนะครับ ที่มันก็ตามมาดูกันไม่ใช่นะครับ ผมมือเพียง เราดูได้หรอผมจะหาเลย ไม่ใช่ไหนนะยม เขาอยู่ในการเก็บพลักไปนะผมเขาเห็นได้ที่หน้าเป็นชื่ออีกหนึ่ง ก็ไม่ได้ชัวร์ ขยันครับ หอมมากหอมยาสีฟัน จะเป็นปานนี้เดี๋ยวขอเวลาเช็ดอีกแป๊บหนึ่งนะ ยังไม่แห้งเท่าไหร่ ขอบที่เกาะอยู่ตาม หน้าปัดนาฬิกานะครับก็ ก็ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันเป็นแบบ เป็นรอยสาย เช็ดก่อนนะ ตรงนี้ออกไหม ไม่ออกแต่ก็ดีขึ้นอยู่นะ แบบ แค่แบบว่า เอาพวกคัตเติ้ลบัดอะไรมาเช็ดเช็ดเช็ดตามร่องเนี้ย มันก็ออกออกไม่เกลี้ยงเนาะเรา <laughs> ลืมไปว่าเฮ้ยมันใช้แปรงสีฟันแบบกับน้ำยาล้างจานได้นะ ขัดขัดขัดออกไปเลยอะไรเงี้ย คราบพวกนี้ก็คือหายไปเลยนะครับ ยังเช็ดไม่แห้งพอ มันได้นาฬิกาใหม่เลยนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ยังเช็ดไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวขออนุญาตเช็ดแป๊บหนึ่งนะ กลับมาแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะว่าหน้าตาของเขาเป็นอย่างไร นะครับผม นี่ สะอาดแล้วเรียบร้อยนะครับ เออโอ้ถ้าใครมีวิธีแก้ปัญหาตรงนี้นะช่วยคอมเมนต์บอกให้ด้วยนะครับผมจะ ทำความสะอาดเขา ให้เขาดูดีขึ้นหน่อยคือตรงนี้คือเรานั่งทำงานเนาะแล้วแบบ มือเราก็แบบอยู่ พิงไว้แล้วมันก็โดนโต๊ะเปื้อนอย่างเงี้ยครับ โต๊ะก็เป็น นี่ด้านหลังก็โอเคเลยนะครับ ผ่านมาสามปีแล้วยังมีคนบอกว่านาฬิกาที่ซื้อมายังปลอมอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน นี่ครับ ใหม่เอี่ยมเลยครับ ซูมดูใกล้แบบไม่เจอรอยคราบแล้วนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะทำความสะอาดได้ขนาดนี้ แต่ก็ยังมีอยู่เล็กๆนะ เราต้องไปขัดดีๆเนาะ อันนี้ทำให้คุณผู้ชมได้ดูกันว่ามันสามารถทำความสะอาดได้นะครับผม เอาล่ะถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งและก็กด subscribe เพื่อติดตามช่องของเราด้วยนะครับแล้วก็ผมจะทำคลิปดีๆออกมาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน ตลอดต่อไปนะครับผมบ๊ายบายวันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ